หลายๆคนนะครับมีความคิดอยู่ในใจ มีความคิดอยู่ในหัว ตอนนี้เนี่ยเราควรเก็บตั๋วไว้เปิดตู้ไหนดี เราควรวางแผนการใช้ตั๋วอย่างไรดีในอนาคต ตู้ไหนบ้างน่าสุ่ม ตู้ไหนบ้างไม่น่าสุ่ม แต่ละความคิดของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน เพราะว่า line up ของแต่ละคนนั้นที่มีอยู่ในหัวในการปั้น ก็จะแตกต่างกันไปตามงบประมาณตามการดองตั๋ว หรือระยะเวลาของการเปิดเซิร์ฟ วันนี้จารแจ็ค WineNight Gamer เนี่ยจะพามาชมนะครับ แผนการ roadmap ของจารแจ็ค WineNight Gamer ที่จะเปิดตู้ไหนบ้างในตู้ตัวละครใหม่นะครับ อันนี้จะไม่รวมกายแท้วิญญาณยุทธนะ ตู้ไหนบ้างที่จะสุ่มการเตรียมตัวอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ให้ทุกคนได้รู้กัน ไปดูกันครับ วงเล็บความคิดเห็นนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ไม่อนุญาตให้ทำการดราม่าใดๆ Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description ตัวแรก ปู่กระบี่ เอส พี ตัวละครใหม่ที่เตรียม on air เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ไทยน่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่าๆเดือนนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ใครหลายคนเนี่ยต่างเฝ้ามองหาที่จะเปิดที่จะปั้นนะครับ โดยในตู้นี้เนี่ยอาจารย์เองก็เปิดนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนว่าอยากจะเปิดอยากจะปั้นมันเหมือนกัน เพราะเนื่องจากในเซิร์ฟนอกเนี่ยอาจารย์เล่นหกปีกไปแล้ว เล่นเสือไปแล้วนะครับ ก็อยากมีโอกาสเล่นปู่กระบี่บ้าง ก็เลยว่าจะเล่นปู่กระบี่ที่เซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยแหละ เพราะว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เตรียมตัวได้ดีที่สุดนะครับ เนื่องจากเซิร์ฟเวอร์นอกบางทีตัวละครใหม่เข้ามาเราจะเตรียมตัวไม่ทัน โดยข้อดีปู่กระบี่คงไม่ต้องพูดถึงนะ ต้องจากคำเดียวนะครับว่าแรงนะครับ แรงมากๆ โดยนะตอนนี้เนี่ยถึงแม้เขาจะยังไม่มีกายแท้วิญญาณยุทธก็ตามเนี่ย แต่ความสามารถในการเล่นความสามารถในการใช้ รวมถึงการทำ line up ที่จันได้เตรียมตัวเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วเนี่ย บอกได้เลยว่างานนี้เนี่ยเปิดสุดแน่นอนนะครับ โดยในตู้นี้เนี่ยขั้นต่ำของการเตรียมตั๋วนั่นคือ สี่ร้อย ใบนะครับ เพราะเนื่องจากว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะเจอดวงปังดวงเฮงไม่เท่ากันนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะเจอทางด้านของการการันตีนะครับ ก็จะ สี่ร้อย ใบเนื่องจากมันเป็นตัวละคร เอส พี นะครับ โดยในตู้เนี่ยก็จะมีกระดูกวิญญาณเฉพาะทั้งหมด สอง ชิ้นนะครับ ก็จะอยากแนะนำให้ทุกคนเนี่ยมาเก็บกันให้ครบๆนะครับ โดยค่าความสามารถต่างๆเนี่ยก็จะเป็นตัวละครพื้นฐานเลยนะครับ แล้วก็สามารถมาเปิดหากันได้นะสำหรับความชอบของแต่ละคนที่อยากจะลุยนะครับ ส่วนใครอยากจะปั้นหกปีกให้มันสุดก็แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ต้องเคารพการตัดสินใจของแต่ละคนนะครับ ความชอบแต่ละคนมีไม่เท่ากันนะ ส่วนตัวจารย์ก็อยากจะชักกระบี่กันให้สุดเลยนะ แต่ว่าในทางด้านของ skin ที่มันจะมาพร้อมกับตัวละครที่เปิดให้ห้าดาวแดงที่เป็น skin ร่างสีแดงนะครับ จารย์คิดว่าตัวนี้เนี่ยจารย์เองก็น่าจะไม่ได้นะครับ น่าจะไม่ได้ เพราะว่าเศษตัวละครจารย์ลงกับปีปิตงร่างเขียวไปหมดแล้วนะครับ ซึ่งมันต้องมีเศษตัวละครสำรองไว้สัก สองสามร้อย อ่ะสำหรับดวงแบบกลางๆนะ แล้วก็เศษเป็นสัก ห้าหกร้อย สำหรับดวงที่ดวงแย่จริงๆ สำหรับใครดวงดีอ่ะ ก็อาจจะเปิดได้ใน สี่ร้อย ใบก็ได้นะครับ สำหรับ ห้า ดาวแดงก็อวยพรให้ได้กันทุกๆคนเลย ตัวละครต่อมานะครับที่จะต่อจากตู้ปู่กระบี่ เอส พี นั่นก็คือทางด้านของคันศรน้ำแข็งครับโดยคันศรน้ำแข็งนี้นะครับจะเป็นตัวละครสายปีกนะครับซึ่งเป็นระดับ เอส เอส อาร์ หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าสายปีกเนี่ยพี่เสือเขาครองนะครับซึ่งตัวละครตีตู้นี้เนี่ยจารย์บอกเลยว่าจารย์เนี่ยจะเปิดเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบใบเท่านั้นนะครับเฮ้ยทำไมจารย์ถึงเปิดร้านเนี่ยจารย์บอกว่ามันไม่ดีเหตุผลที่จารย์จะเปิดนะครับเนื่องจากมันมีไอเทมมาพร้อมกับตัวละครนะครับนั่นคือไอเทมที่มีชื่อว่า ทางด้านของ ที่อัพค่าความสำอ่าอัพพลังค่าโชคนะครับให้กับกระดูก เอส พี ชิ้นนี้เนี่ยเป็นชิ้นที่สำคัญมากๆในอนาคตเนื่องจากการใช้กระดูกวิญญาณของเราในแต่ละคนเนี่ยในช่วง meta เนี่ยจะเป็นเป็นระดับ เอส พี ซึ่งชิ้นนี้สำคัญมากมันเพิ่มค่าโชครวมถึงการเพิ่มค่าทางด้านของ stack เปอร์เซ็นต์ตามค่าของเลเวลที่เราอัพไปครับดังนั้นเนี่ยชิ้นนี้ระดับสีแดงเนี่ยจำเป็นมากๆแต่เหตุผลทำไมจารย์ถึงให้เปิดเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบใบสำหรับตัวตัวเองนะตัวจารย์เองนะครับอันนี้ย้ำไว้ก่อนนะว่าอันอธิบายทั้งหมดคือตัวจารย์เองนะครับเพราะเนื่องจากเนี่ยตู้ตัวละครหลายๆตู้ที่มันจะมาต่อๆกันเนี่ยเราจะไม่ทันนะครับแต่สำหรับใครที่มีงบประมาณเปิดไปเลยครับสามร้อยใบเพื่อเอาที่อัพให้มันเป็นสีแดงตั้งแต่เริ่มเลยเราจะได้ค่าโชคบวกห้ารวมถึงการอัพค่าขั้น status ต่างๆที่เพิ่มขึ้นของกระดูก เอส พี ซึ่งมันจะมาเหมาะกับช่วงเวลาที่อัพ patch ใหม่กระดูกฟิวชั่นได้นะครับดังนั้นเนี่ยกระดูก เอส พี จะเป็นสิ่งหนึ่งสำคัญที่สำคัญในการอัพค่าพลังให้กับทั้งทีมของเราเลยดังนั้นชิ้นนี้จำเป็นมากๆพอๆกับวงแหวนวิญญาณครับ นะครับพอๆกับถุงเช่นเดียวกันที่เอาไว้อัพค่าโชครวมถึงอัพค่า stat ให้กับกระดูก เอส เอส อาร์ ส่วนชิ้นนี้ก็เป็นค่าของกระดูก เอส พี สำคัญไม่สำคัญก็ลองคำนวณกันดูนะครับชิ้นนี้เนี่ยถ้าพลาดไปแล้วตามหาตอนหลังมันยากมากๆเลย
看到那朵盛开的花了吗？
ตัวละครตัวต่อมาที่จะเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของเสี่ยวอู่ร่างอาวุธลับนะครับแต่ก่อนที่เสี่ยวอู่ร่างอาวุธลับเนี่ยจะเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์มาเนี่ยมันจะมาพร้อมกับอาวุธชิ้นใหม่ก่อนที่จะเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์นะครับดังนั้นเนี่ยอาวุธชิ้นใหม่ที่เข้าของตัวละครนี้เนี่ยมันจะเป็นชิ้นที่ใช้กับเสี่ยวอู่โดยเฉพาะนะครับมันช่วยให้เสี่ยวอู่เนี่ยเล่นได้อย่างดีนั่นก็คือสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าพุทธพิโรธถังครับโดยในตู้พุทธพิโรธถังทุกคนก็ต้องมีตั๋วในการเปิดนะครับมีเพชรในการเปิดอีกโดยถ้าหากว่าใครเนี่ยไม่สามารถเปิดพุทธพิโรธถังได้นะครับหรือว่าไม่ตั้งใจเนี่ยที่จะทำสายอาวุธลับอยู่แล้วเนี่ยก็ข้ามได้ทั้งพุทธพิโรธถังแล้วก็ข้ามได้ทั้งทางด้านของเสี่ยวอู่ครับแต่จะแนะนำว่ากิจกรรมพุทธพิโรธถังเนี่ยมีของรางวัลเป็นจิตตัวละคร เอส พี อยู่ดังนั้นให้เราเนี่ยเปิดหาแต่พอประมาณนะครับเปิดสัก อ่าหกสิบ เก้าสิบหรือว่าเปิดตามลำดับที่เป็น step ของเขาเนี่ยให้ได้พอประมาณก็เพียงพอส่วนใครจะเปิดทางด้านของตัวละครใหม่ที่เป็นเสี่ยวอู่อาวุธลับหรือเปล่าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่ชื่นชอบได้เลยแต่ส่วนตัวจารย์จารย์บอกได้เลยว่าจารย์ไม่เปิดนะครับเพราะว่าจารย์ตั้งใจจะเล่นตัวละครปกตินะแต่ว่าเสี่ยวอู่อาวุธลับนี้เนี่ยมีข้อดีข้อเด่นในการเล่นไหมมีครับในกิจกรรมที่ใช้อาวุธลับเนี่ยเสี่ยวอู่ก็สามารถทำแต้มได้ดีกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาแต่สำหรับใครที่ปั้นตัวละครปกติไว้เก่งอ่ะมันก็ทำแต้มได้ดีนะแต่อาจจะได้ไม่เทียบเท่าได้แบบเปอร์เซ็นต์ไม่ดีเข้า mechanic ไม่สูงเท่ากับตัวละครที่เป็นตัวละครเฉพาะของกิจกรรมกิจกรรมนั้นครับ ถามว่าตัวละครเสียอู่ปั้นยากไหมมันก็เป็นตัวละคร เอส เอส อาร์ ปั้นดาวมันก็ไม่ได้ยากเพราะว่ามันใช้เศษปกตินะครับแต่ว่าอาวุธอะสำคัญที่สุดก็คือทางด้านของพุทธพิโรธถังครับการปั้นพุทธพิโรธถังให้สูงแล้วทำ damage ได้ดีรู้ๆกันอยู่นะครับว่าการที่ปั้นอาวุธลับเนี่ยต้องปั้นทั้งอาวุธลับปั้นทั้งตัวมันเปลืองสองเท่าครับดังนั้นเนี่ยคำนวณดีๆในการเปิดในการใช้ในการเล่นนะครับแต่สำหรับใครที่งบประมาณเหลือๆอยากปั้นเสี่ยวอู่ออกมาเล่นเล่นได้เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตจะมีตัวละครที่ช่วยมาเสริมอีกตัวหนึ่งในการเล่นนะครับ ตัวละครต่อมานะครับตัว collab ตัวแรกของเกมถังซานของเรานะครับนั่นคือปู่กระบี่ขาวนะชื่ออ่านยากจังขออ่านเรียกปู่กระบี่ขาวแล้วกันนะครับโดยตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเน้นในการของด้านของการ พี วี พี สำหรับใครที่รำคาญตัวละครที่ชอบออกมาตัดจังหวะตัวละครไหนที่ชอบออกมาแซมแรมหรือว่าออกมาที่ไม่ใช่รอบของตัวเองเนี่ยปู่กระบี่สับโหดไม่เหลือใครครับแต่หลายคนเนี่ยน่าจะได้เห็นรีวิวไปแล้วนะสำหรับการรีวิวตัวละครตัวนี้พร้อมกับแหวนแบบครบครันนะครับสามารถหาดูได้ในช่องเราเลยโดยตัวละครตัวนี้เนี่ยถามว่ามันเก่งไหมมันเก่งนะครับในการ พี วี พี เนี่ยจะถือว่าเป็นตัวละครที่ดีเล่นแล้วมันครับเล่นแล้วมันมากๆเพราะว่ามันเอาไว้เล่นฆ่าเสือได้ครับมันเป็นตัวละครที่เอาไว้ฆ่าเสือเนื่องจากเสือชอบออกมานอกรอบหรือว่าตัวละครหลายๆตัวที่ออกมานอกรอบเช่นปูกระดูกนะครับหรือหลายๆตัวละครที่ออกมาแซมแรมจูชิงหรือจะเป็นมู่ป่ายก็ตามแต่จูจิงถ้าใส่แหวนสองเป็นดอกเอเป็นนกเนี่ยปู่กระบี่ของเราน่าจะไม่โดดมั้งจานจำไม่ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวพิฆาตสำหรับหลายๆคนที่จะเอามาเล่นเหมือนกันโดยจะมีกระดูกวิญญาณเฉพาะสองชิ้นเช่นเดียวกันนะครับโดยในตู้นี้เนี่ยจานก็คิดไว้ก่อนว่าจานอาจจะไม่เปิดนะครับอาจจะไม่เปิดในตู้นี้นะเนื่องจาก ใน พี วี พี จานไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่หรือว่าจานไม่ค่อยเข่งการลง พี วี พี นะครับแต่ถามว่าตัวนี้เล่นมันไหมตัวนี้เล่นมันมากครับจานบอกเลยว่ามันจริงๆนะถ้าปั้นห้าดาวแดงแหวนแสนปีครบเนี่ยเล่นมันจริงๆครับมันโดดสับแบบมันมากใน พี วี พี สำหรับสายไหนที่ชอบลงยกพลลง พี วี พี เนี่ยก็มาจัดกันได้นะครับตัวนี้เนี่ยก็เตรียมไว้ประมาณสามร้อยใบได้เลยสำหรับใครที่ต้องการอยากจะเปิดนะแต่สำหรับจานเนี่ยจานก็คิดไว้แต่แบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยในใจตอนนี้นะครับไม่เปิดจะเก็บตัวไว้เปิดพวกกายแท้อื่นๆที่เข้ามาในระหว่างตู้เช่นกายแท้ที่เป็นอ่าปีปิโต เอส พี นะครับหรือจะเป็นกายแท้หลังๆที่มาเปิดเสริมนะครับที่จะเป็นตัวละครที่มีมาให้เราอีกดังนั้นเนี่ยคำนวณการใช้ตั๋วนะครับดูแล้วเนี่ยตัวนี้น่าจะไม่เปิดนะจ๊ะ ตัวละครตัวต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของต้าหมิงนะครับตัวละครที่เรียกว่าเทซิปแพคเนี่ยเป็นกำกามเหมือนปู่กระบี่เอ้ยปู่กระดูกเอ้ยปู่พิษเอ้ยถูกแล้วนะครับโดยตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ เป็นสาย buff ก็ได้เป็นสาย พี วี พี ก็ได้ครับหลายๆคนน่าจะรู้จากการที่จารย์ทำคลิปลงช่องไปแล้วว่าตัวนี้เป็นตัวระเบิดโล่ครับยิ่งฝ่ายตรงข้าม buff โล่เท่าไหร่นะตัวนี้ระเบิดโล่ damage แบบโดนเข้าเลือดแบบตุ้มๆครับเป็นตัวสาย พี วี พี ที่จัดจ้านอีกตัวหนึ่งนะครับรวมถึงเนี่ยในเขตแดนเชื่องช้าก็เป็นตัวละครที่เอาไว้กด พี วี พี ได้อย่างดีนะรวมถึงตัวนี้เนี่ยเล่นกับปู่กระบี่ขาวมันมากโหดมากครับถ้าใครที่จะเล่นเนี่ยก็สามารถไปจัดกันได้นะครับในตู้นี้เนี่ยก็จะประมาณสามร้อยใบได้กระดูกวิญญาณเฉพาะทั้งหมดสองชิ้นเช่นเดียวกันนะครับแต่หากว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้เข้มการ พี วี พี นะครับก็สามารถข้ามได้หรือจะเปิดแกมๆสัก หกสิบเก้าสิบ ใบหรือว่าเปิดลุ้น step ที่เป็นการ์ด เอส เอส อาร์ สักเล็กสักน้อยก็ได้แต่ละคนนะครับโดยละครตัวนี้เนี่ยมันเล่นสนุกมันและมันมากนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับต้าหมิงเนี่ยเป็นตัวที่ เอาไว้ buff ค่าทางด้านของการตีด้วยอาวุธลับครับดังนั้นตัวละครตัวนี้นะครับถ้าหากว่าใครจะปั้นเสี่ยวอู่อาวุธลับเนี่ยถ้ามีตัวละครต้าหมิงเนี่ยจะดีมากดังนั้นต้องเปิดสองตัวนี้มันจะเล่นคู่กันครับ อ่าสำหรับใครเนี่ยที่ต้องการแบบปั้นสุด นะครับก็สามารถปั้นทางด้านของต้าหมิงเนี่ยไปเล่นกับเสี่ยวอู่อาวุธลับได้มันเสริม damage เสี่ยวอู่โดยการใช้อาวุธลับเนี่ยเสริมแรงมากขึ้นครับบอกได้เลยว่าแรงมากๆนะแต่ว่าสำหรับจานนะครับจานคิดไว้ก่อนโดยชั่วคราวนะ ไม่เปิดนะครับจานน่าจะไม่เปิดหรืออาจจะเปิดเพียงแค่ลุ้น step สามรางวัล เอส เอส อาร์ ที่เป็น step ด้านล่างครับประมาณเก้าสิบใบหรือเจ็ดสิบใบนี่แหละก็จะเปิดแค่นั้นเพียงพอนะครับในส่วนอื่นอาจจะไม่เปิดเดี๋ยวดูก่อนว่าในช่วงหลังๆเนี่ยเราใช้ตั๋วเยอะไหมเราเก็บตั๋วพอหรือเปล่าส่วนตัวจานจานชอบตัวนี้มากนะเพราะว่ามันเท่แล้วมันก็เล่นใน พี วี พี มันครับมันไม่ต้องไปเล่นอะไรเยอะมันระเบิดโล่มันมันอ่ะอืม
的华光
ตัวละครต่อมานะครับนี่คือเหตุผลที่ทำไมถึงต้องเก็บตั๋วกันไว้เยอะๆนะครับนั่นคือตัวละคร
落上，宝塔又是神器。
เอส พี สายช่วยเหลือตัวแรกของเกมหลงหลง เอส พี ครับถ้าใครเนี่ยทำห้าดาวแดงภายในตู้ได้เนี่ยก็รับทางด้านของ skin สีฟ้าไปเลยนะครับถือว่าสวยมากๆใส่สลับกันเนี่ยออร่าเปล่งประกาย ดวงจันทร์นะครับที่ส่องประกายยามค่ำคืนหรือจะเป็นดวงตะวันนะครับที่ส่องประกายยาม <laughs> ไม่ใช่หรอกมันคือดวงจันทร์ทั้งสองตัวนั่นแหละนะครับโดยหลงหลง เอส พี เนี่ยจะมีกระดูกวิญญาณเฉพาะทั้งหมดสองชิ้นนะครับซึ่งจานได้ทั้งหมดสองชิ้นมาครบแล้วจานไม่ได้เปิดเอาเฉยๆนะโดยตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ buff กระดูกโหด พี วี พี ก็โหดครับความสามารถสั่งตายของเขาเมื่อเล่นในเขตแดนสิบรอบคือชนะเลยคือ The Best ครับรวมถึง ใน พี วี พี ก็โหดแล้วนะครับในการตีกระดูกเนี่ยทำให้ stack การ buff ต่างๆนะครับรวมถึงการเล่นโดยเฉพาะตัวนี้เนี่ยเล่นกับปู่กระบี่ เอส พี ดีที่สุดครับคือมันทำให้เขตแดนปู่กระบี่หรือดาบของปู่กระบี่เนี่ยไม่หายไปครับ คือดาบปู่กระบี่เมื่อดึงจากเพื่อนแล้วมันจะหายใช่ไหมมันจะไม่หายมันจะคงอยู่หนึ่งรอบแบบนั้นเอาไว้ ดังนั้นปู่กระบี่จะฟันได้เรื่อยๆจัดโจมตีได้เรื่อยๆไม่ต้องห่วงการใส่ดาบอีกแล้วครับใส่ดาบหรือเปิดเขตแดนเพียงแค่รอบเดียวสามารถทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องครับรวมถึงในการเล่นต่างๆเนี่ยก็ boost buff stack โหดมากๆครับตัวละครตัวนี้
绚丽的华光落在宝塔之上，
ถือเป็นตัวละครที่ว้าวมากๆนะครับทั้งๆที่
宝塔又是神器。
ยังไม่มีทางด้านของกระดูกเฉพาะชิ้นที่สามแต่ว่ามีทางด้านของกายแท้วิญญาณยุทธแล้วอาจารย์บอกไว้ก่อนนะครับในเซิร์ฟนอกเนี่ยตัวละครเข้าเสร็จจิตเข้าต่อจิตเข้าเสร็จกายแท้เข้าต่อในระยะเวลาเพียงแค่สิบวันเท่านั้นสิบกว่าวันนี้รวมทุกอย่างของหลงหลงไว้ในที่ที่เดียวครับเพชรเนี่ยไม่จำเป็นเก็บเอาไว้เลยตัวนี้สำคัญและ the best มากๆเป็น keyword สำคัญในการเล่นทั้งการ buff ตีกระดูกหรือการทางด้านของการ พี วี พี การเล่นเนื้อเรื่องลงได้ทุกอย่างครับขึ้นชื่อว่าเทพธิดาเก้าสี่ระดับ เอส พี ตัวแรกของเกมที่เป็นสายช่วยเหลือลงได้แบบทุกอย่างครับดังนั้นเนี่ยเก็บกันเอาไว้ในการเปิดให้สุดครับแต่สำหรับจานเนี่ยจิตถ้าเป็นธงฟ้าเนี่ยในการเปิดตู้รอบแรกมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าธงฟ้ามันต้องใช้เยอะดังนั้นเนี่ยจานจะเก็บธงฟ้าเอาไว้และจานจะไม่เปิดอีกแล้วในเซิร์ฟเวอร์ไทยจานจะมาเปิดในตู้นี้นะครับและตู้ธงแดงจานจะเปิดให้ถึงขั้นที่สูงที่สุดดังนั้นเราจะน่าจะได้ประมาณขั้นแปดได้ครับถ้าดวงไม่ไม่ไม่อัปปีจริงนะจานว่าได้ครับเก็บตั้งแต่ตอนนี้เลยดังนั้นใครจะเปิดตู้จิตที่เป็นธงฟ้าหรือว่าใครอยากเก่งก่อนไปก่อนเลยจานจะค่อยๆสะสมนะครับโดยในตู้นี้เนี่ยต้องเก็บตั๋วสำรองเอาไว้อย่างต่ำเนี่ยสี่ร้อยใบนะครับแล้วก็รางวัล step ในตู้หลังๆเนี่ยอาจารย์ลืมบอกไปนะว่าถ้าหากว่าเราทำดาวในตู้ได้มันจะได้ตั๋วละครอ่าทางด้านของตั๋วในการสุ่มตัวละครเนี่ยในการเปิดอีกดังนั้นมันจะได้เปิดเป็น step ต่อเนื่องต่อเนื่องเรื่อยๆครับสามารถทำดาวยิ่งสูงมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเพราะว่าเราจะได้เล่นง่ายรวมถึงได้ของรางวัลด้วยนะอันนี้ลงหลงเนี่ยต้องเปิดครับต้องเปิด Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุดเติมถูกที่สุดรับประกันไม่มี refund แน่นอนหากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตู้ตัวละครที่จารแจ็คเนี่ยวางแผนไว้ว่าจะเปิดและจะไม่เปิดนะครับอันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ตัวละครปกติแต่ว่าจารย์ก็แซมแรมเสริมเข้าไปแล้วนะว่าจะมีกายแท้ตัวไหนที่จารย์จะเปิดบ้างนะครับแต่ส่วนตัวไหนที่จารย์ไม่ได้พูดเนี่ยนั่นคือจารย์จะไม่เปิดหรือจะเปิดก็เปิดเพียงแค่เล็กน้อยนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับคนที่กลัวว่ากายแท้วิญญาณยุทธจะเอาไม่ได้หรือว่าเฮ้ยจารย์ผมตั๋วไม่พอสุ่มกายแท้สะสมเหรียญครับเหรียญที่อยู่ในตู้กายแท้วิญญาณยุทธเนี่ยคุณสามารถนำมาแลกกายแท้วิญญาณยุทธได้นะครับเก็บเอาไว้ สอง สามร้อย สี่ ห้าร้อย เก็บไปเถอะเพราะว่าในตู้ตัวละครกายแท้เนี่ยถ้าคุณเปิดไม่ได้คุณแลกจากเหรียญเนี่ยสามไฟลุงก็ทำได้ครับคุณเก็บเอาไว้ สาม สี่ร้อย เอาไว้ในยามที่คุณต้องการจะใช้จริงๆหรือจะเป็นกระดูกฟิวชั่นที่ต้องการจะแลกจริงๆนะครับอย่าไปแลกอะไรที่มันไม่จำเป็นหรือว่ามันไม่ไม่ช่วยให้เราเก่งขึ้นอ่ะมันจะเปลืองมากๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์และเป็นความรู้ให้กับทุกคนนะครับ อย่างที่จารย์บอกไปนะครับ งดดราม่าใดๆต่างๆนะ เพราะว่าตู้นี้เนี่ย หรือว่าการเปิดตู้ต่างๆเนี่ยจารย์คิดเห็นแล้วก็วางรถแบบเอาไว้ เพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะเปิดทุกตู้มันจะไม่ไหวครับ ตัวละครมันจะเข้าทีทีรวมถึงกายแท้มันจะมาเสริมมาขั้น ดังนั้นเราจะเปิดทุกตู้มันจะไม่ได้จริงๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะเป็นแนวทางให้กับทุกคนหลายๆคนได้ ใครคิดเห็นต่างกันอะไรยังไงก็ลองคิดเห็นกันได้นะครับ แต่ว่าจารย์คัดมาแล้วว่าอันไหนควรเปิดอันไหนจารย์ต้องข้ามจริงๆ เพราะว่าไม่ไหวจากการสุ่มทุกตู้ทุกตัว ตู้ละ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย มันไม่ไหวครับ หนักไปสำหรับการสะสมในช่วงเวลากิจกรรมหลังๆที่มันมีมาไม่เยอะนะครับ ฝากร้านเติมเงินสปอนเซอร์ของเรากันไว้ด้วยนะครับ Stella Gold Plus นะครับ เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund Good luck have fun สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะจ๊ะ สามารถ Donation หรือว่ากดทางด้านของสมาชิกเมื่อมาเป็นครอบครัวเดียวกับ WineNight Gamer กันได้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ปุ้นปุ้น